สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอัปเดตอาการวัว ลัมปีสกินครับวันนี้อันนี้ก็ ผ่านมาแล้วสิบห้าวันครับตอนนั้นขากระบวมครับตอนนี้ดีขึ้นครับ ตุ่มที่ เป็นก็ แตกแล้วครับ ฉีดยาหมดไป ย่าบอกว่าฉีดหมดไปเก้าร้อยบาทครับสามเข็มครับ แต่ย่าแกไม่ได้ถามว่า ยาอะไรแต่ก็น่าจะเป็นยาลดไข้ ยาแก้อักเสบ จะเข็มละสามร้อยครับหมดไปเก้าร้อยครับ ก็หายครับ ดีขึ้นเลยครับ กินได้ครับเนี่ยกินได้แล้ว นี่ครับตุ่มที่เป็นก็จะแตกแล้วครับแตกออกมาแล้ว ไม่มีตุ่มอื่นมาแล้วครับ กินได้แล้วครับ รอดแน่นอนครับ ขาก็ยุบ ขาก็ยุบแล้วครับ ให้ดูตุ่มด้านนี้ครับ แหมดูเฉยๆ เริ่มแข็งแรงครับตอนครั้งก่อนมานี่ไม่หันใส่งี้ครับ ครั้งนี้แข็งแรงมากเลยครับ ปิดเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมครับ ก็เดี๋ยวถ้าหายจริงๆอ่ะผมจะมาอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณครับ